เรื่องเล่าบทความดีๆ ธรรมะดีๆที่อยากคุณโยมได้รับฟัง วันนี้พระได้เจอคุณโยมท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นวินมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าพอพระเดินทางไปปุ๊บ ท่านก็อยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์คนเดียว ซึ่งหมายถึงว่าตัวท่านเองเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้หรือหารายได้จาก ตรงจุดนั้นได้อย่างแน่นอน พอเขาเห็นพระปุ๊บ ท่านก็รีบขับรถมาหาพระ แล้วก็รีบรับย่ามของพระไปเพื่อที่จะนำไปส่งให้ที่วัด ณ ขณะนั้นเองพระเนี่ยธรรมะจับใจเลยก็คือรู้สึกว่าระหว่างคำว่าบุญก็คือตัวพระกับเงินที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันทำไมท่านเลือกสิ่งใดก็เลยถามท่านว่าคุณโยมครับทำไมคุณโยมถึงมารับพระ ท่านตอบพระได้น่าฟังมาก ท่านตอบบอกว่าที่ท่านมารับพระก็เพราะว่า มันได้บุญครับ เพราะว่าเงินเนี่ยก็อยากได้แต่เงินเนี่ยมันได้แค่ชาตินี้ แต่บุญเนี่ยมันสามารถส่งยอดหรือต่อไปยังชาติหน้าได้ ผมก็เลยเลือกในการที่จะมา รับใช้พระอาจารย์ หรือว่าอยากได้บุญจากพระอาจารย์ โอ้พอเราได้ฟังเช่นนั้นเราตัวชาเลยนะครับ และเราก็รู้เลยว่า เอ่อความ เป็นคนดี ความมีน้ำใจ การสร้างบุญเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่อาชีพใดหรือว่าขึ้นอยู่ตรงจุดใดเลย มันขึ้นอยู่ที่ใจทั้งนั้นเลย ฉะนั้นตัวท่านเองเนี่ยเมื่อมีคุณภาพใจที่มันดีมันกว้าง อยู่ในอาชีพใดก็แล้วแต่ก็จะกลายเป็นงอกเงยความดีให้เราเห็นนะครับ การที่ท่านเห็นบุญมากกว่าเงิน ก็นับว่าเป็นการพัฒนาใจที่ท่านได้ยกยอดขึ้นมา ซึ่งตัวพระเองพอได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกอนุโมทนาบุญแล้วก็ได้เรียนรู้ไปกับท่าน แถมชื่นชมที่ท่านเองมาสอนธรรมะให้พระได้เรียนรู้ว่า ในทุกๆอาชีพ ในทุกๆการงาน ในทุกๆวันเวลาเราสามารถสร้างบุญสร้างความสุข สร้างสิ่งต่างๆแห่งความดีให้กับจิตใจได้เท่านั้นเอง วันนี้เราทุกคนก็สามารถพัฒนาตัวเองสร้างคุณค่าตัวเองให้เกิดคุณภาพชีวิตได้เช่นกัน ก็ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ในการใช้ชีวิต ในการทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขความเจริญ แล้วก็ปลอดภัยต่อไปในอนาคตเท่านั้นเองนะครับ